สวัสดีครับ ผมขิงจากช่อง Ginger Channel นะครับ ในคลิปนี้ก็อยู่กันในเกม Ragnarok Origin นะครับ โดยในคลิปนี้นะครับก็จะมารีวิวสัตว์เลี้ยง Earth Lord นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นสัตว์เลี้ยงระดับ Legendary หรือว่าสัตว์เลี้ยงระดับสีแดงในเกม Ragnarok Origin นะครับ แต่ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาขอฝากร้าน P two Win TOPUP ไว้ด้วยนะครับ บริการเติมเงินรวดเร็วทันใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกม Ragnarok M Eternal Love Ragnarok X Next Generation หรือว่าเกม Ragnarok Origin ที่จะเปิดเร็วๆนี้นะครับ ใครที่สนใจจะเติมเกมเนี่ยก็ฝากร้าน P two Win TOPUP ไว้ด้วยนะครับ ลิงก์เติมเกมผ่านแอป Line แล้วก็ Facebook เนี่ยอยู่ที่ด้านล่างแล้วนะครับ และสำหรับใครที่กำลังตามหา Database เกี่ยวกับเกม Ragnarok Origin นะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูล monster ข้อมูลการ์ด รวมถึงข้อมูลอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับ ทางช่องก็ได้ทำ Google Sheet เก็บไว้ให้ดูแล้วนะครับสำหรับสมาชิกโดยเฉพาะเลยนะครับ ก็สามารถสมัครสมาชิกมาได้นะครับ ราคาเพียง ยี่สิบ บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับ โดยตัวสัตว์เลี้ยง Earth Lord เนี่ยครับจะมีสกิล Super Gravity Field นะครับ เป็นสกิลที่สามารถดึง monster เนี่ยเข้ามาหาตัวของมันได้นะครับทำให้สายอาชีพที่เป็นการตีระยะใกล้หรือว่าเป็นอาชีพที่ตีหมู่เนี่ยสะดวกสบายในการฟาร์ม monster มากขึ้น สามารถปิดจำนวน monster ได้มากขึ้นในระยะเวลาที่จำกัดนะครับ เพราะว่าไม่ต้องเดินไปตี monster อีกหนึ่งกองครับ สามารถให้ตัวสัตว์เลี้ยง Earth Lord เนี่ยเรียกมันมาที่ตัวเราได้นะครับ โดยสัตว์เลี้ยง Earth Lord ก็สามารถหาได้จากการกดกาชาสัตว์เลี้ยงที่เป็นแบบ special นะครับ ก็คือต้องใช้ตั๋วสีทองในการสุ่มนะฮะ ถ้าเกิดเราดวงดีก็อาจจะได้ด้วงตอนก่อน หนึ่งร้อยยี่สิบ roll ครับ แต่ถ้าเกิดดวงไม่ดีก็จะไปออกที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ roll แล้วก็ต้องลุ้นว่าจะออกด้วงหรือเปล่านะครับ โดยตั๋วสีทองสำหรับสุ่มสัตว์เลี้ยงเนี่ยครับสามารถเติมเงินซื้อได้ครับ แต่ถ้าเกิดเป็นสายฟรีเนี่ยสามารถใช้เพชรเนี่ยซื้อได้สัปดาห์ละ ห้า ชิ้นนะครับ ซึ่งถ้าเกิดสายฟรีจะสุ่มให้ครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ roll เนี่ยจะต้องใช้ระยะเวลาประมาณ ยี่สิบสี่ สัปดาห์ครับหรือเทียบเท่ากับ หก เดือนนั่นเองนะครับ แต่ทางนี้นะครับตั๋วสีทองก็สามารถหาได้จากกิจกรรมต่างๆในเกมด้วยนะครับ ซึ่งเอาเข้าจริงแล้วนะครับสายฟรีใช้เวลาไม่ถึง หก เดือนหรอกครับถึงจะได้สัตว์เลี้ยงตัวนี้นะฮะ สำหรับประโยชน์อย่างแรกของสัตว์เลี้ยง Earth Lord ก็คือใช้ลง dungeon รายวัน Anthem Trial นะครับ โดย dungeon นี้จะเป็นการเข้าไปในแผนที่พิเศษ แล้วก็ตีกับ monster ที่อยู่ในวงกลมนี้นะครับ แต่ว่าเราสามารถใช้สัตว์เลี้ยง Earth Lord เนี่ยเรียก monster มารวมในจุดๆเดียวได้ แล้วก็ใช้สกิลหมู่ฆ่าได้อย่างรวดเร็วนะครับ ซึ่งโดยปกตินะครับคนส่วนใหญ่ก็จะลง Anthem สองครั้งต่อวันนะครับทำให้เราสามารถเคลียร์ quest Anthem ได้เร็วขึ้นนะครับ นอกจากนี้ครับด้วยความที่ Earth Lord เนี่ยสามารถเคลียร์ Anthem ได้เร็วนะครับ เราก็ควรลง Anthem รัวๆทุกวันเพื่อที่จะปั๊มแต้มสนับสนุนนะครับ โดย หนึ่ง วันนะครับสามารถหาแต้มสนับสนุนได้ ห้าร้อย ชิ้นนะครับ แล้วก็ทั้งสัปดาห์นี้สามารถหาแต้มสนับสนุนได้ สองพันห้าร้อย ชิ้นนะครับ โดยการลงช่วยเหลือใน Anthem Trial เนี่ยจะได้แต้มสนับสนุนประมาณ สิบห้า ชิ้นต่อ หนึ่ง รอบนะครับ หรือบางรอบอาจจะไม่ได้เลยเพราะว่าถ้าเกิดกด call server มาเนี่ยอาจจะเจอคนที่กด assist มาทั้งปาร์ตี้นะฮะ โดยแต้มสนับสนุนเนี่ยสามารถเอาไปแลกของต่างๆได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหีบ Eden Coin ครับสามารถกดแล้วก็หาตังค์ได้นะครับ Blue Star Coin ครับเอาไว้รวบรวมแล้วก็เปิดโอกาสอัลบั้มขั้นต้นนะครับ หรือว่า Purple Star Coin เอาไว้รวบรวมแล้วก็เปิดโอกาสอัลบั้มแบบ rare นะครับ แล้วก็สามารถแลกคุกกี้ระดับสีม่วงเพื่ออัพเลเวลให้สัตว์ขี่ได้ด้วย แลก bubble gum เพื่อเพิ่มอัตรา drop ตอนเปิดเฟย่าได้ด้วยนะครับ แล้วก็แลก seal Magic Wand เอาไว้ทำสัตว์ขี่พวกฟองอากาศหรือว่าโพลิงขี่ได้นะครับ รวมถึงสามารถเก็บสะสมแล้วก็แลกเป็นแบบแปลนหมวกต่างๆได้ครับ แล้วก็แลกอีโมจิของตัวละครได้ด้วยนะครับ ประโยชน์อย่างที่สองของสัตว์เลี้ยง Earth Lord ก็คือไว้ทำ monster research นะครับ ซึ่งไม่ว่าเราจะเล่นอาชีพอะไรเนี่ย ถ้าเกิดเรามีสัตว์เลี้ยง Earth Lord เนี่ยจะทำให้เราสามารถทำ monster research ได้ง่ายขึ้นนะครับ เนื่องจากว่าสัตว์เลี้ยง Earth Lord เนี่ยมันสามารถดึง monster จากกองอื่นเนี่ยเข้ามาอยู่ในโซนที่เราโจมตีอยู่นั่นเองนะครับ ถึงแม้ว่าบางอาชีพอาจจะมี skill หมู่ที่ไม่ได้รุนแรงมากเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าในช่วงแรกๆของการทำ monster research เนี่ยเราก็จะเน้นฟาร์มกับ monster ที่เลเวลต่ำๆที่เราสามารถ one hit ได้อยู่แล้วนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเรามี Earth Lord ด้วยเนี่ยก็จะทำให้การทำวิจัย monster ของเราเนี่ยง่ายขึ้นมากเลยนะครับ โดยการทำวิจัย monster เนี่ยเราทำไปเพื่อที่จะเอา stat ถาวรนั่นเองนะครับ โดยยิ่งเลเวลสูงขึ้นก็จะได้ stat ถาวรมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ และอีกหนึ่งประโยชน์ของสัตว์เลี้ยง Earth Lord ก็คือไว้ใช้ในการเก็บเลเวลหรือว่าการฟาร์มนั่นเองนะครับ โดยไม่ว่าเราจะเปิด Battle Time เพื่อฟาร์มเลเวลกับฟาร์มของหรือว่าเปิดแค่เฟย่าเพื่อฟาร์มของเนี่ย เพราะด้วยความสามารถของ Earth Lord เนี่ยสามารถดึง monster จากกองอื่นเนี่ยเข้ามาที่โซนที่เราโจมตีได้นั่นเองนะครับ ซึ่งในบางจุดเนี่ยจะมี monster ที่เกิด สาม กองครับ เราก็ไปยืนที่กองใดกองหนึ่งแล้วก็ใช้ Earth Lord เนี่ยดึงอีก สอง กองเข้ามาโจมตีในกองเดียวกันนะครับ อย่างเช่นตอนนี้ผมยืนอยู่ในกอง Mantis นะครับ ก็จะมี monster อากอนเนี่ยอยู่รอบๆครับ ตัวสัตว์เลี้ยง Earth Lord เนี่ยก็จะดึงอากอนหรือว่า Mantis ที่อยู่ข้างนอกเนี่ยเข้ามาในโซนที่เราโจมตีนั่นเองนะครับ ซึ่งวิธีการเก็บเลเวลโดยการมี Earth Lord ด้วยเนี่ยก็จะเหมาะกับอาชีพที่มี skill หมู่อย่างเช่นพวก High Wizard สาย Gravity Field นะครับ High Priest สาย Magnus Sniper สาย Trap หรือสายนก Knight Bandit Spear หรือว่าพ่อค้าที่มี class Revolution นะครับ และอีกหนึ่งเทคนิคก็คือตัวหลักเราเนี่ยไม่จำเป็นต้องมี Earth Lord ก็ได้ครับ เราสามารถให้ตัวรองที่มี Earth Lord เนี่ยมาดึง monster ให้กับตัวหลักของเราก็ได้นะครับ สมมติว่าตัวของผมเนี่ยมี sniper ที่มีกวางนะครับ แล้วก็ตัวรองเนี่ยเป็นพ่อค้าที่มี Earth Lord ก็เอาตัวพ่อค้าเนี่ยมายืนใกล้ๆตัวหลักของเรา แล้วก็ใช้ Earth Lord เนี่ยเรียก monster แล้วก็ตัวหลักเราก็โจมตี monster ไปนะครับ ซึ่งทำให้ตัวหลักของเราเนี่ยไม่ต้องเสียโอกาสในการที่ต้องสุ่มสัตว์เลี้ยง Earth Lord เนี่ยมาใช้งานนะครับ ซึ่งตัวหลักของเราเนี่ยก็สามารถสุ่มกาชาแล้วเลือกสัตว์เลี้ยงที่เป็นสายโจมตีได้เลยครับเพื่อที่จะเอาไว้ลง Guild League หรือว่า Battlefield ได้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามครับวิธีนี้อาจจะเหมาะกับคนที่สามารถเติมได้ สอง ไอ ดี นะครับแล้วก็อาจจะเหมาะกับคนที่มีเพื่อนที่มี Earth Lord แล้วเขาเขาให้ยืมมาใช้งานได้นะครับ นอกจากนี้ครับตัว Earth Lord เนี่ยยังสามารถเอาไปเล่นใน Guild League Battlefield ได้ด้วยครับเพื่อที่จะขัดจังหวะแล้วก็ดึงคนเนี่ยมาตี Earth Lord นะครับเป็นตัวแทงแทนนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับก็มารีวิวสัตว์เลี้ยง Earth Lord ที่เป็นสัตว์เลี้ยงระดับสีแดงนั่นเองนะครับยังไงก็ถ้าเกิดถูกใจยังไงก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe ช่อง Ginger Channel ด้วยนะครับสำหรับใครที่กด Super Thanks ให้ก็ขอบคุณมากนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ